คำด้วย จะชั่งน้ำหนักกันยังไงดีระหว่างปัจจัยบวกกับปัจจัยลบที่มีเข้ามาตอนนี้นะคะไปจับทิศทางราคาทองคำกันค่ะใน Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆจะบอกว่าข่าวร้ายที่น่าจะหนุนราคาทองคำมีเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงนี้แต่ว่าดันไม่ขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ก็อย่างราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปิดตลาดสหรัฐอเมริกาที่ระดับประมาณ 1,400 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็เช้าวันนี้เองก็มีการปรับลดลงมาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ประมาณ 15 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยที่ลงไปทำต่ำสุดที่ระดับประมาณ 1,385 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่ง ช่วงบ่ายวันนี้เองก็ปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อยู่ระดับประมาณสัก 1,390 ต้นๆ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะปัจจัยก็ยังเป็นปัจจัยตอนนี้ที่เป็นปัจจัยระยะสั้นที่ทำให้ราคาทองคำปรับลดลงมา ก็เป็นสถานการณ์ของทางญี่ปุ่นเองนะคะ ที่มีข่าวออกมาเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อันนี้ก็ทำให้นักลงทุนหลายๆคนเริ่มกังวลเกี่ยวกับ ว่าการที่ทางตลาดญี่ปุ่นเองอาจจะต้องมีการขาย asset บางตัวรวมทั้งทองคำออกมาด้วยหรือเปล่าเพื่อนำเงินเอาเข้าไปในแง่ของการฟื้นฟูตลาดเงินของทางญี่ปุ่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการปรับลดลงมาด้วยประมาณสัก10กว่าเหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็สะท้อนกลับมาที่ในส่วนของค่าเงินเยนนะคะหลายๆคนก็กังวลเหมือนกันว่าจะมีการขายสินทรัพย์จากทั่วโลกเลยหรือเปล่าแล้วก็กลับมากอบกู้สถานการณ์ที่ญี่ปุ่นค่าเงินเยนนั้นทำสถิติแข็งค่ามากที่สุดเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ทำให้ค่าเงินบาทนั้นแข็งค่าด้วยปัจจัยนี้ระยะสั้นๆต้องกังวลใจแค่ไหนคะ
ค่ะก็เป็นปัจจัยที่น่าจับตามองมากพอสมควรเหมือนกันนะคะคุณโสภาเพราะว่าอย่างเมื่อเช้านี้เองตอนประมาณช่วงตี 3บ้านเรานะคะค่าเงินบาทของเราแข็งค่าไปจนถึงที่ระดับประมาณ 30.20 บาทได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ พอหลังจากที่ตลาดเปิดทำการช่วงประมาณ 9 โมงเช้าก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะอยู่ที่ตอนนี้อย่างที่เราเห็นก็อยู่ที่ระดับประมาณ 30 บาท 30 สตางค์ได้นะคะแต่ว่าโอกาสในการแข็งค่าก็ยังค่อนข้างมีมากอยู่ซึ่งน่าจะไปในทิศทางเดียวกันกับค่าเงินเยนด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยทำให้ราคาทองในบ้านเราเองก็เท่ากับ อาจจะมีการที่ราคาทองคำมีการแข็งค่าขึ้นมาก็คือราคาถูกลงนะคะเพราะว่า
ครับผม
ค่ะ
ได้ผลกระทบทั้งในเรื่องของตัวค่าเงินบาทด้วยพร้อมกับทั้งราคาทองคำด้วยเหมือนกันก็คือทั้งสองเด้งเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ลงเร็วขนาดนี้จะรับซื้อชักจะกลัวนะครับยังได้อยู่ไหมครับตรงใกล้ๆ
ก็ค่ะ
20,000 ตรงนี้
ค่ะก็ยังแนะนำนักลงทุนนะคะคือโดยรวมทาง YLG เองเราก็ยังแนะนำในกลยุทธ์ของการทยอยสะสมมากกว่านะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้ถ้าเกิดทุกครั้งที่มีการย่อแล้วให้ซื้อทุกครั้งนะคะคือมองว่าถ้ามีการย่อระดับที่น่าจะสะสมก็คือที่ระดับประมาณ 1,385 เหรียญแต่ว่าจุดที่ต้องเริ่ม cut loss นะคะก็คือถ้าหลุด 1,380 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อันนี้ถือว่าราคาทองคำอาจจะมีโอกาสกลับขานะคะอาจจะเป็นในขาที่เป็นเทรนขาลงได้เลยอันนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังในการลงทุนค่ะ
อือฮึครับผม
ถ้าฟังแบบนี้แล้วช่วงนี้อาจจะต้องดูสัญญาณทางด้านเทคนิคมากกว่าปัจจัยพื้นฐานนะคะ
คือในแง่ของปัจจัยเทคนิคก็ช่วยส่งผลในแง่ของการตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าปัจจัยพื้นฐานคือตอนนี้ถ้าเป็นปัจจัยระยะสั้นก็ยังเป็นเรื่องของทางญี่ปุ่นนะคะคุณโสภา
ค่ะ
ที่ผลักทำให้ราคาทองคำมีการปรับย่อลงมาแต่ว่าเราก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของตะวันออกกลางซึ่งดูแล้วก็น่าจะไม่ค่อยดีนักอย่างล่าสุดเองทางซาอุดิอาระเบียเองก็เริ่มมีการเดินประท้วงขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะก็จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ทางตะวันออกกลางเองก็ยังมีหลายๆปัจจัยที่น่าจะเป็นยังเป็นตัวบวกทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นรวมทั้งราคาน้ำมันด้วยซึ่งวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันก็มีการปรับขึ้นมาบ้างตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ98เหรียญ US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ครับผม
ค่ะอันนี้ระยะสั้นๆนะคะถ้าทยอยสะสมที่
ครับผมพอ
1,385 แล้วจุดที่จะขายได้อยู่ที่ระดับไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ระดับประมาณ 1,410 เหรียญประมาณนะคะแนวต้านด้านบนตอนนี้อย่างกรอบของวันนี้ก็คืออยู่ที่ 1,380 เหรียญจนถึง 1,410 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ยังแนะนำให้ลงทุนตามกรอบแต่ว่าให้เริ่มระมัดระวังมากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าจุดที่สำคัญก็ยังเน้นอยู่ที่
ได้ค่ะ ค่ะ
1,380 เหรียญถ้าหลุด 1,380 เหรียญถือว่ากลับขาอาจจะต้องมีการ stop loss เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณดิภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนัยยะสำคัญอยู่ตรง 5 เหรียญที่คุณดิภาเล่ามานะคะถ้าเป็นระดับที่ทยอยสะสมได้ 1,385 ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าหลุด 1,380 อันนี้ให้คัดลอสนะคะเพราะว่าอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเนื่องได้แต่จุดที่จะขึ้นไปก็ไม่ไกลนะคะถ้าลงทุนระยะสั้นๆค่ะอาจจะทยอยขายทำกำไรที่ 1,410 ค่ะ
ยังไงคุณผู้ชม